คุณมากมาก
มาเฮ็ดก้อยเฮ็ดอันลาบเฮ็ดต้มเฮ็ดก้อย
สวัสดีพี่น้องไม่ยัง
เอ้ยนี่แหล้ว
ป๊าดมันอันนั้นอีหยังมันแก้วมัน
ละเป่า ปาดมันตีน
มันนี่ยังเหรอ
มันตีนสร้าง
มันตีนสร้างบ่เอื้อนคือกันบ่
มันตีนสร้างเอิ้นหมู่แม่ก็เอิ้นสิล่ะล่ะ
โอ้
พุ่นล่ะ
โอ้
เอาไหมขั้วเฮานี่ล่ะ
ไม่ครัวเฮา
เฮ็ด แม่นครับผม
ว่ามันตับงัวเว้ย
เฮ็ดของหวานบ่เนี่ยมัน
ใหญ่โพด
เฮ็ดเฮ็ดอ้ายเฮ็ด
มีบักนาวผม
เฮ็ด
เขาเขาเอิ้นมันไอ้หยังมันมันเป็นแบบใด
มันตีนสร้าง
มันเป็นแบบใดถ้าเกิดว่า
กันมันมันมันทางในมันสีขาวแม่นบ่แต่ว่า
เด้
ต้นมื้ออื่น
บ่อัน
มอง
สวนไปเล่นไอ้ต้น
นี้อันนี้อันนี้ข้างในเป็นเป็นเป็นสีม่วงครับ
เมียนทางบ่เมียนเบิ่ง
ไอ้ต้น มื้ออื่นแวะบ้านไอ้มอดมื้ออื่น
มองมองเราเปียกมันสิเป็นสีม่วง
มันเลือดตัวท่านเขาเอิ้นมันเลือด
มองเราเปียกมันสิ
มันเลือด
มันเลือดดิ
เป็นสีม่วงเด้
เออ
เห็นบ่ข้างในเป็น
ทางในมัน
แถวแถว
สีขาว
ขาว
โคราชเรียกมันเลือด
แม่นบ้านแม่กับ
ถ้าถ้าทางในแดงๆอ่ะนะ
เอิ้นตีนสร้างคือกัน
คันข้างในแดงมันเลือด
นี่นี่นี่มองเปียกมันนี่
อยู่ใต้ใต้ห่มม่วงเงาบางไงเนาะ
นี่มองเปียกมันสีม่วง
เอาอีหยังเน้นบักนาวตีนี่เอามา
บักนาวบักนาว
แม่น
แม่ไอ้มอดโจ
เอาอันเอาไปให้ขั้ว
เอาไปให้ครัวเพิ่นเอา
อ๋อ มันขึ้นไว้งามแท้
เดี๋ยว ปันไปให้หมอดแล้วล่ะ
เดี๋ยวที่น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 ี่ไอ้ต้นเรามา
เอาสิเดี๋ยวข้อยสิต้มก็ได้
ต้มต้มไอ้เอาไว้ต้มเอาไอ้
โอ้มันใหญ่โพด
เอาเอาไปต้มนี่
ปอกเปียกออกมันบ่ได้หลายเอาโลด
เอา
เอาจักสองหัวนั่นน่ะ
บ่บ่สิสิลองต้มเบิ่ง
เมียครัวเพิ่นบ่เฮ็ดดอก
นั่น
อุ้ยคือสีสวยแท้นี่
นี่แหละพอเฮาไปเฮ็ดแล้วมันก็สิ
มันม่วงมันม่วง
มันม่วงเขา
เป็นสี
มันเลือด
เฮ็ดขนม
ขาว
คันมันเลือดมันจะจะหัวน้อยๆดอกส่ำ
เอาไปทำขนม
พอเฮาอั่นพอเฮาไปต้มแล้วมันสิออกอัน
ส่ำกำปั้นนี่ล่ะ โอ้ของแซ่บตัวนี้
นี่แหละของแซ่บ
นะครับ
มีหม้อเอาซื้อกะทิเนาะ
ต้มแบบ
หมอเฮ็ดของหวานนะ
อ้าย
ไอ้ของหวาน
อืม
แก๊สข่อยมันสิพอบ่ป๋องเดียว
แม่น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 อันแม่นนั่นเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้เฮากินดอก
แม่นมันบอกไม่ใช่กินเองดิ
เฮาเฮ็ดกินเอง
มันต้องมีเตาเนาะ
อีหลี
เนาะ
คันมีเตานี่ต้ม
เพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดให้เฮากินดอกพระเอกต้น
ทิ่มไว้เลยผู้ใดมากินก็กิน
เอาเอาให้เอาไว้นี่ละ
เอาไว้นำอ้ายนี่
เอาไว้นี่ก็ได้
เอาไปลงให้แม่บัตรเดี๋ยวเรื่องจบ
เออ เออ
เอาไว้นี่ละ
เอาแต่บักนาวนี่ไปให้เออ
เอาไปหน้าเอาไปให้ครัว
บักนาว
นาวนี่
ได้เอามาแต่ไสผู้ใดเอามาให้
ลูกตัวเพราะว่า
อยู่บ้านนะครับ
บ่
เฒ่าเฮาเอาไว้จักหัวบ่
อยู่เงาอยู่ ปลูกไว้อยู่เงาม่วงครับ
โอ้ยถ้าเอาไปเป็นพันธุ์อยู่เด้เนาะ
มันจะได้กินเวลาใดแม่
โอ
บ่แม่นหาแม่อยากเอาไปเฮ็ดพันธุ์ว่ะแม่นแม่นวางซั่นล่ะเสีย
้
ปลูกไว้อยู่เงาม่วงมันขึ้นบัก
นี่เอาเอาไปฝังไว้ขึ้นได้นี่
ไง ปีหนึงนี่นี่
ขึ้นมันมีหักอยู่แล้วไง
แม่นเอาไปปลูก
ปีละปีละปีละเหงาสิเลย
ว้ายบักใหญ่แม่นบ่พระเอกต้น
แม่นครับปีละเหงาละเหงาสิเลย มาจากบ้าน
บ่
อยู่บ้านเฮามันสิเบิดแล้วเด้บ่มีแล้วเด้
มันสิเป็น
บ่ค่อยมีครับ
เออบ่ค่อยมี
มันกอยกับมันคือ
บัดนี้
แล้วเด้
คนละอย่าง
อันเป็นลูกเป็นเต้ามันขึ้นไปถึงต้นมะม่วงไว้ได้บัด
เห็นบ่ที่เขาเอา เขาเอาไปเฮ็ดของหวาน
ขี้เออ
เป็นหำเ
ที่ไปฝาน
หำ
ป็นหำมันเกินหำ
เป็นสี่เหลี่ยม
เออ
สีม่วงม่วง
มันเด้บัด นั่นล่ะ
บัดนี้แต่ละเงาคันมันงามเว้ย
โอ้ยหัวบักใหญ่พุ่นแล้ว
บักใหญ่พุ่นเด้เอ้ยคันสิเว้าเอ้ย
อันงูหำมันนี่ขึ้นน้ำต้นมะม่วงเป็นหำเป็นหำ
แม่สิเอาไว้ถ้าไปเฮ็ดพันธุ์อยู่ดอก
หำมันว่า
ต้น
สิเอาไปไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์
ม่วงลำบาก มันอันนี้ต้องเขาเอาเฮ็ดของหวาน
แม่น
นี่ล่ะ
นี่แหละครับนี่แหละคล้ายๆว่าเขาไปเฮ็ดทับทิมกรอบบ่พ่อไอ้ไอ้
เอ่อบ่แม่นบ่แม่น
แบบว่าเขาไปทำเป็นลูกหั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนทำเป็น
ที่ว่าเขาผสมอะนะที่ผสมกับไอ้ลอดช่องผสมกับอิหยังที่เป็น
เออนั่นแหละ
อันนี้มันอันนี้ล่ะ
ม่วงๆที่เขาฝานเป็นก้อนสี่เหลี่ยมน้อยๆอะ
แม่น แม่น
นี่
ป๊าดงัดมาใหม่ๆหมาดๆเลยตัวนี้
เนี่ยงัดมาใหม่ๆเลยล่ะ
งัดมาใหม่ๆหมาดๆเลยนี่
อุ่นๆเลยล่ะ อือ
เนี่ยเป็นตาแซ่บเนาะ
งานหนึ่งก็กินบ่เบิดแล้วคักแน่นอน
ต้มแล้วเฮาเฮ็ดกันซื้อกะทิน้ำตาลมาใส่เนาะ
แม่น
โอ้ยเฒ่า
ได้เลย
เนาะอ้ายเนาะแต่ว่าหม้อฉันมีอยู่หม้อต้มไฟฟ้าแต่บ่มีแต่หม้อทอด
โดนเรียกด่วนไปซ้อมสตอรี่เจ้าซ้อมสตอรี่ป๊าดเสียงวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันโอ้สิสองทุ่มแล้วติพ่อมื้อนี้บ่มีเช็คซาวด์เช็คศอกบ่
อันนี้เขาสอบทั้งงานอยู่ดิ
อ๋อเออเออลืมไปว่าศิลปินรับเชิญกันมาแล้วครับพี่นี่พี่น้องจิมมี่มาจากสปป.ลาวเจ้าของเพลงหลงฮักเมียเขา
แต่ว่า แต่ว่าเฮ็ดยากเด้เหนียวเด้นี่มื่นเด้นี่
ฮะ
มื่นเด้นี่
มื่นแล้ว
จบคลิปนี้ก็สิไปแต่งหน้าแล้ว
มีดถูก ถูกมีดถูกหยังก็เป็นยางไปเลยเดะ
เออ
เจ๊บี้ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้โอ้เดี๋ยวคลิปหนึ่งพะนะหลายตัวเนี่ย
เอาอยู่ดอกไว้แต่เฮ็ดของหวาน
แต่ว่าเสียงนั้นไม่ได้ไปแล้ว
ที่น้องกับชวนไปกองไทยโอ้ยป้าสิรับไหม
โอ้
ใช่แต่มันอยากไปอยู่แต่ไม่ได้นอนเมื่อคืนนี่
พ่อก็ได้สิบเอ็ดคลิป
<laughs>
มองมันมันควรสิได้หลายกว่านี้นะเพราะว่ากลางเว้นนี่เปาได้เจ็ดแปดแล้วไหมแต่มันควรจะนำกว่านั้นไหมปกติเขาเขางานเขางานเร็วสิได้หลายกว่านี้นะอยากได้สักสิบห้าคลิปมาเนี่ย
อยู่ตัวแม่นบ่
ว่ามันจะโอเคมากๆเลยเพราะว่าเขาเริ่มแต่เขาเริ่มถ่ายเร็วไง
อืม
มันอาจจะได้หลายกว่านี้
เอาไปนี่มาครับ
มือละสิบห้าคลิป
ไว้นี่ละล่ะ
แม่นตะกี้เป้าได้มือละยี่สิบ
หมื่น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 สองหมื่นสุดยอด
โอ้บ่ได้บ่บ่ได้คือคลิปละแสนคือเพิ่นดอก
นั่งเฝ้านั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ
ผู้เพิ่นได้คลิปละแสน
ต้องไปใส่
ต้นวิมลชัย
คลิปละแสนก็ซ้ำเฮาถ่ายสิบคลิปเลย
ที่เบื่อแสนก็ดีแต่ละเว้ยเนาะ
แม่นก็นั่งหัวอยู่ทางนี้
แต่นี่เมื่อละคลิปก็ยังยากอยู่ข่อยก็ได้ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องของมาฝาก
ตะกี้มันตะกี้มวนถ่ายเนาะเฮาถ่ายอยู่ข้างร้านเราก็ลงได้เนาะ
ของมาให้ อืมเฮ็ดจั่งใดก็ได้แล้ว
แม่นตัวนี้มันกฎข้อห้ามเพิ่นมีเนาะเพิ่นมีกลุ่มไลฟ์สดกลุ่มปิด
ต้องมาเฮ็ดกับเขาวบ่ได้เอาไม่หรอก เพราะว่าเป็นคาว่าคาสดมะนาวนะครับมะเขือคืน
บักเขียขึ้น
มะเขือคืนมะเขือคืน
พักแรมเนาะมื้อพักแรมเนาะเอ้ย บ่มื้อพักแรมซั่นดอกเฮ็ดกินมื้อ
เอาเราไปใส่หรอ
เราไปบอสโจเอิ้นเอิ้นไป
ยังมื้อพักแรมมันบ่ได้พัก
คุยงาน น่าจะ
มื้อพักแรมมันบ่ได้พัก
คุยงานคุยไลฟ์สดกลุ่มปิด
จักเอาหยังมาสู่กันไปมากลางเว็นก็บ่นอนกลางคืนก็บ่นอนแม่นเนาะ
มันโหลดได้บ่
หาแต่แนวสิเฮ็ดอันติบัดนี้
เพราะไหนอยู่อ้าย เพราะว่าเขาอยู่โล่งๆสิน่าจะได้ หาไป เนื้อแต่งง่าย
อืม
เอามันได้มันได้จะคลิปละเปล่า
ฮะ
ได้มือจะคลิป
เป่าบ่ต่ำก็สิบมื้อหนึ่งให้ได้สิบใต้มอดก็หาคลิปหกคลิปเราผู้เดียว อุงอิงก็หนึ่งสอง วันนี้ก็หักแพงน้ำแล้วก็เทศเสียงน้ำ
นี่อยู่หลังเวทีพี่น้อง พอเสี่ยวถูกเรียกตัวไปด่วนไปหยังน้อน้ออาเจ้า ไปไง
บ่รู้คือกัน
ขายแข่งกันก็อยากเป็น
พอเสี่ยวถูกเรียกตัวไปด่วนไปหยังน้อน้อ
มีหยังบ่เกิดเหตุอิหยังบ่
เกิดเหตุหยังขึ้น
แม่นจะมีเหตุร้อน
ประการใด
ประการแท้สิ่งใดน้อ
น้องเอ๋ย
อันนั้นเพิ่นตอบน้องเอ้ย
<laughs> มันเป็นจังใดน้อน้องโอ้น้อน้องเอ๋ย จิมมี่มาแล้วพี่น้อง เขากลุ่มปิดเลยเด้อมื้อแลงพ้อกันในกลุ่มปิด
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
จิมมี่
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
สิทธิพล
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
สิทธิพลบ่ สิทธิ